ดีมาก่อน ตัดจึงกบก่อน
ขนมได้ไร โอ
บอก
้
ไอ้กบ
ได้กบ
ได้กบ
เดี๋ยวตะวันกันเนาะมันเนี่ย
ไอ้จึงนะโอน โอ้
ฮะ
ไอ้จึง เลย
ไหน
อัด
1 2 3 4 5 6
พี่มา ไป
ตัวตายบอกเอ้าตาย
อันนี้ก็เงบ
อันไหนตายเอาไว้ทอดเลย
ไม่ มาดิมาดิทอง
เพาะจรว
พ่อมีเจ็บกระมนเลย
โอ้โห ไป เกือบทั้งวัน
ชาวบ้านเจริญลาตีเลย
โอ้กุยหน่อยจำเวียมพาย นั่งรอจบลอยเนาะ เชิบไม่ได้สักตัวเลยนะ
ก็ได้ อย่างนั้นก็ต้องตีเบาแบบ
ปลาหมอตัวใหญ่มาก ปลาดุก
ทำอะไรกิน
ได้แหตัว แหละตัวแหละตัวเนาะปลาดุก เคยพายบองโครมตัวเดียว
ตึกเริ่มจ้ะ
ขึ้นมาปุ๊บ ตัวเดียว
ตึกเริ่ม
วันนี้เขาตั้งสูบอีก2 อันน่าจะแห้งพรุ่งนี้ ขายหมดไหม ของนะ
หมดเลยเนาะจะให้พาไปดู ลูกรถช่องหมดเกลี้ยง
ทำไมทำนายงั้นขายของหมด ปิดติ้นแน่นอนเลย ว่าแล้ว ต้มปลาต้มปลา พรุ่งนี้ก็ ไปเฮ็ดงานแล้ว จะให้พี่ไปซื้ออะไรแล้ว
พรุ่งนี้เฮ็ดงานก็ข้าวสารหมดพี่น้อง
5 โมงแล้วเขาปิดแล้วเนาะ
โอ้ยตึกไปเตะ รีบไปรีบโอ้ยกันนะ
ฮะ ไม่ทันจ้ะ ได้กำไรไหม ฮะ ไอ้
โลได้ ลองโจะลองได้
ไม่รู้อีก
ฮะ เอเอาไปล้างน้ำทำไม
เอาโทรศัพท์ไปล้าง
โทษ ใครก็ให้ล้างน้ำ
ว่าด้านหลังดินอ่ะ
บือ
ก็เลยเอาไปล้างน้ำ
โอ้พาทำ
<laughs> ของแท้ตัวนี้
บอกให้มาโทรศัพท์ไปทำอะไรทำการบ้านมาเอาไปล้างน้ำ
ทอดเลยได้ไหม ทาน
เข้าไปด้วย
รถ เดี๋ยวให้มันนี่ก่อน ร้อนนะ
ข้างหลัง
นั่งไป
สายชาร์จมาด้วย ทั้งหมดเลย ชาร์จในรถเต็มแล้ว
นั่งข้างหลังพากัน
ว่าระเบียบ ว่าระเบียบ พี่นิก ป้าจะพูด
ไงเนาะ
โอ้ ได้กี่บาทวันนี้
เอาไปดู
600 กว่า
แบ่งกันเลย
ให้แม่ทะเลาะหนึ่งเราจ่ายค่าของเลย
นั่งก็เวลาซื้อผมเนอะ
ขี่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวมันตก งั้นก็ไม่ต้องไป
พี่แม่ก็อบพี่น่ะ ก็อบไปนู่นนู่น
ไม่ได้เข้าเลยไม่ได้
ใครโทรมา
ใคร
ไม่ได้เข้าเลย อ๋อเขาเจ็บตาเลย เขาอาจจะเจ็บตา
เบอร์อะไร
เบอร์ผู้บ่าวอ่ะ
เบอร์ต่างประเทศพูดมาแล้วซูชิซูชิอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ต่างประเทศเลยบอก มาไกลเนาะ
ยังหมด ยังเอามาให้หน่อย20 บาทเด้อ หมดแล้วค่ะ
ใครเหรอ
หมดแล้วจ้า
โอ้เดินทางไปลำดวนนี่ครับ วานแหมาถึงเมื่อกี้
อามีเอาว่าพี่โตะพี่โตะสัก
ครับผม
พี่โตะมันติดหนี้มันติดกินติดตำซั่ว
แซบบ่
แซ่บ
อ๋อคิดว่าแซบ
อร่อย
นี่ลงตัวเอง
เอา เอาคนเราก็ต้องชมตัวเองให้มันดีอยู่แล้วเนาะใครจะไปว่าตัวเองดู
เออ
ไม่เหมือนเพื่อนหนูไอ้ชูชูทำไมตัวเองวาดรูปไม่สวย
ไม่ดี มีแต่ผัวตัวเองแหละกินอะไรก็ไม่เคยอร่อย
ไม่น้าแพลว
คนอื่นนี่กินอร่อยหมดแหละ
หนูตลกเพื่อนหนูน้าแพลว น้าแพลวหนูตลกเพื่อนหนูมากไอ้นั่นบอกว่ามันวาดรูปสวยแท้แล้วบอกว่าตัวเองวาดรูปไม่สวยเลย
โอ้ย อันนี้เดี๋ยว
ไม่ชมตัวเองชมคนอื่น
เองจำย่าเองบอกเองได้ไหม ได้ไหม
ทำได้
โอ้ข้าวสวยมากเลย แต่ไม่มีน้ำ ก็บอกว่า แล้ง2 เดือน
ใครหว่านข้าวก็ต้องทำใจ
ระหว่างก่อน
พอหว่านปุ๊บก็เรียกหาฝน
ว่า
พี่ไปดูนาข้าวแล้วก็ขึ้นสูงแล้ว แต่
เกือบถึงหน้าอกแล้ว
พี่อย่ามาโม้เลย
เชื่ออีก
หลุมนั่นน่ะ
เพื่อ
มาเพื่อถ่ายพี่
ไหน
ทำไม
ไม่อยากเห็นพ่อเขา
ใช่
ไม่มีคนดูพี่หรอ
สมัยว่าจะไม่มี
เอ้า ก็ FC อยากกิน แบบแปลกๆแล้ว
เดินทางไปรำด้วนครับ
ว่า อะไรของหน้าเขียวหน้า
ไป โอ้ วานแฮมาหน้าแดงหมดเลย
ไปทั้งวันในป่าไม่ถึง10ตัว
เอา10ตัวได้กบเลยเหรอ
หลุมลึกนั่นนะ พี่
โอ้ มาขับมาแพรมา
ไม่
<laughs> เดี๋ยว จะบอกทำไม
เอ้ากลัวพี่เบื่อตกลง
บินโชว์เลย
อย่าทำแบบนั้นน่ะขับรถน่ะ ห่วย
มาเลย
ห้วยเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสาน
ห่วยลาวเขาก็พูดห่วยเหมือนห่วยเหมือนกัน
ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
เอาก็
ขนม
จะไป กินทั้งวันนะพี่ ไปส่งอะไรนะส่งของหวานให้แพลวแม่กูแต่จะแตกอีกไปส่งกับข้าวรอบนึงก็ทำแตกมาเอาอีกรอบสองอ่ะ
รอบสองไม่แตก
อะไรแตก
กับข้าวอ่ะที่เอาไปให้เขาอ่ะมันทำแตกอ่ะมันยกโลรถมันอ่ะ ไปส่งของหวาน
อะไร กับข้าวแบบไหน
กับข้าวมันต้มแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะเอาแล้วเขาให้แพลวให้มันไปส่งให้
ใครท
แพลว
ำวันนี้นะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
อ๋อ
ตอนที่น้าขายกับยายแบ็คเนาะ
รถมันแรงเนาะ
รถแรงเนาะ
รถมันแรงดู ตั้งใจอะไรไม่เคยได้ดังใจใช้อาโฟน
เทพ ตู้ที่สองนับจากฝั่งนี้
ตู้ที่สองนี่นะ ไม่ใช่ตู้ที่สามนะ
ก็ตู้ที่สามเลย
ไปดูบอลดูทุกตู้เลย น้ำอะไรพ่อ น้ำ
กดมาเท่าไหร่กันห้า
ทำไมต้องกด1,500
1,100
ถึงลำดวนแล้วครับ
มาบอกที่ทำตามสั่ง
กดตังก่อน
บอกที่ทำตามคำสั่ง ไป ยาวปากกระเป๋าวิ่ง แล้ว
แล้ว 1,500 เลย 1,500 กด 1,500
1,500พ่อแม่หนูขาดเลย
หมดตังค์ใช้แล้วพี่น้อง เดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะครับสูบน้ำเข้านา อะไรหลายอย่างครับ โอ้
ไม่กี่บาทหรอ
ลำดวนมีบิ๊กซีโลตัส
ข้าวบิ๊กซี
เข้าทำไม
เอาเซเว่น หาของกิน พ่อในน้ำอ่ะ ก็ดีน้ำ
รางวัล เลขท้าย โอ้นี่ เขารับเถอะ ร้านท็อปหนึ่งโมบาย
นึกว่าขโมย
ตัวแทนรับขึ้นรางวัล เลขท้าย ง่ายๆเลยครับนี่ขึ้นตรงนี้เลย รอให้ผมถูกรางวัลก่อนเดี๋ยวผมจะมาความฝันนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ